สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับ พบกับคอลัมน์จัด deck ใหม่ง่ายจุงเบยเนอะวันนี้ก็จะมาพบกับ deck เพลมูนนะครับ deck เพลมูนลงละครเนอะลงละคร นะละครสัตว์นะครับ ก็ของนาโอมิ อาสกะใช่ไหมเออนาโอมิอาสกะนะครับ ก็เป็นการเล่นกับการ์ดใน soul นะก็อยู่ในชุดของ V-BT02 นะครับ ก็สามารถหาไปหาซื้อกันได้เนอะก็หรือว่าจะซื้อกล่องก็ได้ หรือว่าจะซื้อแยกเพลมูนอย่างเดียวก็เล่นได้นะครับ deck นี้จุดเด่นคือการโจมตีที่เป็น รอบเยอะนะ เพราะว่าเป็น Accel อะรอบเยอะอยู่แล้ว แต่ใน combo ของการเล่นเนี่ยก็จะมีการโจมตีที่เยอะสุดๆอีกด้วยนะครับ โอเคอ่ะมาอันนี้มาดู decklist กันนะครับว่า decklist นี้จัดยังไงเนอะกับ Golden Beast Tamer นะก็การ์ดนี้เป็นการ์ดระดับ วี อาร์ ด้วยนะครับ ก็เป็น วี อาร์ เป็นแบบฟอยล์นะครับ ก็ความสามารถคือจะเพิ่มพลังให้แถวหน้าทั้งหมดนะครับใบละ สามพัน ได้เนอะถ้าเกิดเรามี unit อยู่ ห้า ใบนะ unit ห้า ใบก็คือนับตัว vanguard ด้วยนะครับ ก็คือมี vanguard แล้วก็มีเพื่อนอีก สี่ ใบก็จะครบ ห้า ใบนะก็จะได้ power บวกอีก สามพัน ทำให้สามารถเพิ่มพลังแล้วก็โจมตีได้มากขึ้นนะครับ ทำให้ power นะของตัวเล็กๆนะก็ตีถึงได้นะพวก หมื่น ก็ตี หมื่นสามพัน นะตีเข้าพวก Imaginary Gift Force ได้นะ อืมแล้วก็เมื่อ unit นี้โจมตีนะครับ จ่ายหนึ่ง Counter Blast นะครับนำการ์ดหนึ่งใบในมือเข้าสู่ soul ครับแล้วก็ call การ์ดสองใบจาก soul ลงในช่อง rear guard ได้นะ ก็ใบนี้ใบเดียวเนี่ยสามารถเพิ่มรอบ ไม่ต้องมีอะไรเลยก็จะตีได้หกรอบแล้วนะก็จะตีได้หกรอบจ่ายหนึ่ง Counter Blast เสียการ์ดในมือหนึ่งใบก็ อ๋อเพราะว่ามีช่อง Accel หนึ่งช่องแล้วก็นี่ตีสองช่องก็ได้หกรอบนะง่ายๆเลยนะครับ โอเค นี่สี่ใบแน่นอนเนอะ ต่อไปครับกับ Nightmare Doll Alice ครับ Nightmare Doll Alice ก็เป็นตัวที่ ตัวที่เก่งอีกตัวหนึ่งนะ ถ้าลงในช่อง van เนี่ย เราจะเอาเผ่า Worker ลอยจาก soul ลงเอาลงช่อง rear นะ แล้ว unit ที่ call มาจะได้ power บวก ห้าพัน จนจบ turn นะครับ แต่ skill นี้ไม่ได้ใช้เนอะ skill หลักๆที่ใช้ก็คือ skill ตอนอยู่ในช่อง rear guard ครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีนะ จ่ายหนึ่ง counter blast แล้วก็ จ่ายหนึ่ง soul blast แล้วนำ unit นี้จากสนามเข้าสู่ soul ก็จะได้ call การ์ดที่ไม่ใช่เกรดสามนะครับ จาก soul ลงอยู่ช่อง rear ได้นะ ก็เอาไว้ เริ่มรอบในการโจมตีด้วยเนอะไม่ต้องฮิตนะ ไม่ต้องฮิตเหมือนกับตัวอลิสตัวเก่าอีกนะครับอลิสตัวเก่ามันจ่ายหนึ่ง counter blast แต่ต้องเสีย soul นะไม่ไม่ต้องเสีย soul อันนี้ อันนี้ต้องเสีย soul นะครับ power มากขึ้นนะ อันนี้ใส่สามใบครับ ตัวเกรดสามอีกใบหนึ่งครับ ก็เป็น Calamity Chimera ครับ นี่ Calamity Chimera กับความสามารถที่เราจะได้ Counter Blast คืนมาได้เนอะจ่ายหนึ่ง soul blast แล้วก็นำเพื่อนหนึ่งใบในสนามเข้าสู่ soul ครับ ตัวนี้จะได้ power บวก ห้าพัน เนอะแล้วก็ถ้ายังไม่เคยได้หงาย damage ก็จะได้หงาย damage คืนด้วยนะ ก็สามารถช่วยหงาย damage ได้นะครับ ก็มันก็ หงายได้แค่ turn หนึ่งครั้งหนึ่งเนอะเราไม่สามารถจะหงายหลายครั้งได้นะครับ เพราะว่ามีเงื่อนไขอยู่ว่าถ้ายังไม่เคยได้หงายก็จะได้หงายคืนนะก็หงายได้ครั้งเดียวนะครับ โอเค ต่อไปครับกับ Jumping Jill ครับ ตัวเป็นเกรดสองนะแล้วเมื่อ unit นี้เข้าสนามนะ เข้าสนามจาก soul นะครับนำ rear guard ใบอื่นเข้าสู่ soul เพื่อ call การ์ดที่ไม่ใช่เกรดสองนะครับ call การ์ดที่ไม่ใช่เกรดสองจาก soul ลงในแถวหลังได้นะ ก็ทำให้เรา เรียกเพื่อนได้เพิ่มเติมนะ เอามา boost ได้นะครับ เกรดสองอีกใบครับ ตัวเก่งครับอาบาทานบิทเทเมอร์ครับ ตัวนี้เห็นไม่มีอะไรครับ เป็นการนำ unit หนึ่งใบเข้าสู่ soul ครับ แล้ว power บวก สามพันเนอะแค่นี้เลยนะ ดูแบบว่า อุ้ยเราต้องเสีย unit ด้วยอ่ะ แต่ unit นี้แค่ได้แค่เพิ่มแค่ สามพัน เอง เท่ากับตัวตีสิบสองธรรมดา แต่การที่นำ rear guard เข้าสู่ soul เนี่ย มันก็จะเป็นการต่อยอด combo ของ deck นี้ได้นะ อีกใบหนึ่งครับกับไนโตจักเกอร์ครับไนโตจักเกอร์ก็คือเมื่อลงสนามจากมือครับ ใบนี้ก็คือเป็นใบเพิ่ม soul ครับ ก็สามารถเลือก unit นะที่เราอยากได้เนี่ยเข้าสู่ soul ได้ เปิดสองใบนะ แล้วก็หนึ่งใบเข้า soul อีกหนึ่งใบไว้ใต้กองการ์ดนะครับ ตัวเกรดหนึ่งครับกับ Starting Presenter ครับ เมื่อลงสนามจากมือจะได้ soul หนึ่งใบนะครับ หรือว่าเมื่อถูก ride ทับนะครับนำการ์ดหนึ่งใบในมือเข้าสู่ soul เพื่อที่จะได้ soul charge เนอะแล้วก็เราสามารถจะ เอาการ์ดที่ถูก soul charge เนี่ยเข้าสนามได้เหมือนกันเนอะถ้าเราอยากจะเรียกเนอะก็ถือกับว่าเป็นการเปลี่ยนเปลี่ยนการ์ดในมือนะเปลี่ยนการ์ดในมือกับการ์ดบนหัวกองนะถ้าบนมือเรา ไม่อยากได้อะไรเราก็หรือว่าเราอยากได้เอาตัวอะไรไปทำ combo ก็ยัดเข้าไป soul ก็ได้ แล้วเผื่อใบที่ อยู่หัวกองเนี่ยเราได้ใช้งานเราก็ call ได้นะครับ ต่อไปครับกับ Midnight Bunny ครับ Midnight Bunny นะเมื่อ unit นี้ boost นะเมื่อ unit นี้ boost จะทำการ soul charge หนึ่งเนี่ยนะครับนี่เงื่อนไขง่ายๆเลยนะ ได้ soul ง่ายๆเลย แล้วก็เมื่อการโจมตีที่ boost hit นะครับ boost hit จ่ายหนึ่ง counter blast นำ unit นี้เข้าสู่ soul จะ call การ์ดที่ไม่ใช่เกรดหนึ่งนะจาก soul ลงช่อง rear ได้นะอันนี้สามารถ call ลงช่องหน้าได้นะก็เอามาเล่น combo กับ Jumping Jill ได้นะครับ แล้วก็ใบเก่งของเราครับกับ Purple t e b i s i s นะครับ ก็จ่ายหนึ่ง Soul Blast นะจ่ายหนึ่ง Soul Blast เมื่อเข้าสู่ soul นะเมื่อเข้าสู่ soul จากช่อง rear นะครับ จ่ายหนึ่ง Soul Blast Purple นะก็สามารถใช้ตัวเองเป็นค่า soul ได้นะก็สามารถ call การ์ดจาก soul ลงช่อง rear guard ได้นะครับ อีกใบหนึ่งที่เป็นใบเก่งนะแต่แอดมินไม่ได้ใส่นะก็ เป็นใบที่มีพลังโจมตีรุนแรงสุดเลยนะครับ ก็คือใน turn คุณจะบวก power สามพัน ตามจำนวนการ์ดใน soul เนี่ย แต่ถ้าเกิด Hit เนอะเราต้องจ่ายตีฮิตก็ต้องจ่าย counter blast เนอะถ้าไม่จ่าย soul จะหายหมดเนอะพลังจะหายเกลี้ยงเลยนะครับ ก็เป็นใบที่เอาไว้ตีปิดเกมได้เนอะก็ลองหาที่ใส่ดูก็ได้เนอะมันเป็นเกรดสามนะแอดมินว่าเกรดสามตรงนี้ก็แน่นแล้วเนอะเก้าใบก็แน่นแล้วก็ยังหาที่ใส่ไม่ได้เนอะก็เล่นเป็นอย่างนี้ไปดีกว่านะครับ โอเคอ่ะอันนี้ก็เป็น list card ทั้งหมดเนอะก็ trigger ที่ใส่นะครับ ก็เลือกใส่เป็น draw trigger หกใบนะกับ front นะ front trigger หกใบนะครับ ก็ แต่ว่าน้องๆ ถ้าอยากจะใส่ critical ก็ได้นะแต่ดูในการเล่นน่ะ deck นี้คือไม่ค่อยไม่ค่อย มัน ไม่ค่อยเอา van ตีเป็นตัวแรกเนอะต้องเอา rear guard ตีก่อนเป็นตัวแรกเนอะการเปิดได้ critical trigger มาเนี่ยฝ่ายตรงข้ามมันดันห้าแล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ critical ได้อย่างคุ้มค่าเนอะก็ใช้ front trigger ดีกว่าเนอะเปิดออกมาได้ใช้ได้แน่เนอะไม่ต้องมาลุ้นด้วยว่าแบบว่าจะโยนให้ trigger ตัวไหนนะครับถ้าเปิดได้ front ขึ้นมาเนี่ยฝ่ายตรงข้ามสองได้มี front อันหนึ่งก็ไม่ต้อง ได้ front อันแรกก็ไม่ต้องไม่ต้องไปลุ้นนะไม่ต้องไปเดานะเผื่อได้อันสองเป็นเป็นอะไรก็ค่อยใส่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck นะครับ ก็ลองดูนะแล้วก็ปรับแต่งหรือว่ามีข้อติชมอะไรยังไงก็บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้แอดมินโอปอนะครับกับคอลัมน์จัดเด็คใหม่ง่ายจุงเบยนะก็ลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ไว้ติดตามดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้ V B T ศูนย์ สอง ครับกับ เพลมูน นะ ก็แค่นี้นะครับสำหรับคลิปหน้า จะเป็นอะไรไว้ดูกันได้นะวันนี้แอดมินโอปอสวัสดีครับ